ใครเข้ามาเทรดเพราะอยากรวยมั่งครับ สุดท้ายคืนตลาดไปเลย แล้วก็เทรดเพื่อเอาทุนคืนด้วยซ้ำใครเป็นอย่างนี้อยู่นะ ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับสำคัญมาก การที่คุณเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ยสาเหตุหลักเลยนะครับ เพราะคุณไม่มีแผนการลงทุนที่ชัดเจน การเทรดคือการลงทุนชนิดหนึ่งถูกไหมครับ แต่เท่านี้คุณเข้ามาแล้วคุณไม่รู้เลยว่า คุณควรออกหลอตเท่าไหร่อย่างถูกต้อง การทำกำไรของคุณเนี่ยนะต้องทำกำไรเดือนละเท่าไหร่ ในขนาดพอร์ตเท่านี้เดือนกำไรเดือนละเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดจะพอร์ตโตกว่านี้อีก10 เท่าเนี่ยต้องมีแผนยังไง ถ้าคุณไม่มีเรื่องเหล่านี้ไม่แปลกเลยที่ทำไมคุณยิ่งเทรดอ่ะคุณยิ่งขาดทุนเพราะคุณไม่มีแผนอ่ะเหมือนคุณขับรถแล้วมองไม่เห็นอะไรอ่ะสุดท้ายมันก็ชนถูกไหมครับการเทรดคุณเทรดไม่มีแผนเลยนะครับสุดท้ายมันก็ชนนะพอร์ตระเบิดต้องไปแก้พอร์ตวุ่นวายนะครับฉะนั้นนะครับผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมีแผนการเทรดที่มันชัดเจน ถ้าใครอยากรู้ว่าแผนการเทรดเป็นแบบไหนนะครับผมมี 2 ข้ออยากจะแจกแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยไปต่อกันเป็นของแถมพิเศษเลยนะครับอันแรกนะครับเป็นคลิปสอนนะครับที่ชื่อว่าเทคนิคการเทรดกำไร1ล้านบาทภายใน 7 วันนะครับคลิปนี้นะครับสอน 1 ชั่วโมงที่ผมเปิดให้ดูเลยว่า 7 วันผมทำยังไงได้เงิน 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็เปิดสอนเกี่ยวกับการวางแผนการเทรดเทคนิคการเข้าเทรดนะ1ชั่วโมงก็ไปเรียนตรงนั้นได้เลย อันที่ 2 มีอีบุ๊กบันทึกการเทรดให้คุณเนี่ยเอาไปจดว่าเราเทรดเนี่ยเราควรมีการจดบันทึกยังไงตื่นมาตอนเช้าเราควรเตรียมตัวอะไรบ้างหรือแม้แต่การเขียนเป้าหมายชีวิตเราควรเขียนเป้าหมายชีวิตยังไงวางแผนการเทรดวางแผนแบบไหนนะฮะก็จะมีอยู่ในอีบุ๊กหมดเลยก็สามารถไปรับได้นะครับใครอยากได้ทั้ง2อย่างนี้สามารถกดหน้าโปรไฟล์นะครับแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ